ไม่ทำให้สังคมของเทคโนโลยีมันสามารถเป็นไปอย่างตรงไปตรงมาแน่นอน แล้วยิ่งเรื่องเทคโนโลยีของการรักษาพยาบาล เทคโนโลยีของการรักษาพยาบาลตอนนี้เนี่ยเราจะเลือกยังไง เราจะเลือกยังไงที่จะให้มันแฟร์ที่สุด เพราะตอนนี้นะคะเรามีเทคโนโลยีที่สามารถว่าอันนี้เดวิดวิลคอกเขาพูดนะคะแต่เทคโนโลยีตัวนี้อาจจะยังไม่ได้เปิดออกมาก็ได้ เขาบอกว่าเหนือบรรยากาศของโลกด้วยซ้ำไป แล้วก็มีไอ้แว่นขยายนะคะ แว่นขยายอันนี้เนี่ยนะอยู่บนอวกาศแล้วนะ มันมีพลังมากพอที่จะขยายตัวหนังสือของคนคนหนึ่งที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง นั่งอยู่ที่ park bench เขาอะนั่งอยู่บนเนี่ยเก้าอี้ในสวนสาธารณะ แล้วก็กำลังอ่านหนังสือ กล้องอันนี้ที่อยู่บนอวกาศ หรือเอาแค่บนเครื่องบินก็ได้ ไม่ต้องเวอร์เกินไป เอาแค่เนี่ยขึ้นไปเนี่ยกี่ 3,000 ฟุต กี่พันฟุตเนี่ยนะแล้วก็สามารถส่งพลังเนี่ยมันมีแล้วเทคโนโลยีอันนี้ ไม่งั้นเขาพูดไม่ได้ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่มันเป็น gadget เนี่ยนะคะเล็กๆเนี่ยที่สามารถบอกเราเนี่ยได้ว่าที่สามารถเตือนเราเอามีไว้ติดตัวหรืออาจจะฝังเป็นชิปอะไรอยู่ข้างในก็ได้ ที่สามารถเนี่ยบอกเราได้ว่าเซลล์ของเรามันกำลังจะเปลี่ยนเป็นเซลล์มะเร็งหนึ่งเซลล์นะกำลังจะเปลี่ยนไปมะเร็ง คือตอนนี้โรคมะเร็งอ่ะกว่าที่เราจะรู้ว่าเราเป็นโรคมะเร็งบางทีเนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนที่3ที่4ไปละ อาการออกแล้วมีอาการเจ็บแล้วการรักษาก็ยากใช้เงินก็ยาก ตัวกายก็ต้องทรมานมากขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเทคโนโลยีที่สามารถบอกได้ว่าเซลล์ตัวนี้มันกำลังจะเปลี่ยนเป็นมะเร็งแล้วนะ แล้วมันก็ปีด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 แล้วมันก็เจาะลงไปเลยว่าตรงไหน คุณจะเอาอย่างไหน คุณจะเอาการรักษาพยาบาลอย่างไง รักษาพยาบาลที่ค่อนมาทางปลายทาง หรือรักษาพยาบาลที่ค่อนไปทางต้นทาง ซึ่งเทคโนโลยีทางการรักษาพยาบาลพวกนี้มันมีอยู่แล้วอะพวก med bed นะอย่างที่บอกมันมีอยู่แล้วอะแล้วแต่โลกของเรามันพร้อมไหมตอนนี้เนี่ยในเรื่องของความเท่าเทียมกันมันยังไม่มีเลยระบบประชาธิปไตยมันก็ยังเก๊ตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะแล้วมันก็เก๊กันทั้งนั้นน่ะมันไม่มีอะไรจริงแล้วเราเอาเทคโนโลยีเนี่ยนะพวกนี้เนี่ยนะเข้ามาคุณคิดว่าคุณจะโคบยังไงคุณจะเกี่ยวข้องกับมันยังไงตรงนี้นะคะในความเห็นของอาจารย์พูดได้อย่างเดียวมันไม่ง่ายอย่างที่คิดในที่สุดแล้วนะมันไม่มีอะไรที่จะดีเท่าการมาเปิดเผยเรื่องของอริยสัจสี่เรื่องของนิพพานไม่มีมันจะยิ่งเนี่ยนะซับซ